เอาละครับทุกคนแล้วก็ตอนนี้ พี่เอ็มก็ยังอยู่ใน map ของ All Star Tower Defense ในเกมของ Roblox นะครับ แล้วก็วันนี้พี่เอ็มก็จะมารีวิวตัวละครใหม่ทั้งหมดนะครับ ซึ่งตัวละครใหม่ทั้งหมดนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 8 ตัว ไม่ว่าจะเป็นเจ้าโกคู GT จะเป็นเจ้ายูกินะครับ แล้วก็จะเป็นเจ้ากราฟ และก็เป็นเจ้าอิทาจิ แล้วก็มีเจ้าฟันนี่วาเลนไทน์ มีเอนเดนเวอร์นะครับ แล้วก็เป็นเจ้าคิริโตะ6ดาว แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นเจ้าโจลูโนโจบาน่า6ดาวนะครับ เอาเป็นว่านะครับเซตแรกเพียมจะรีวิวกับเจ้าโกคูนะครับ ยูกิพลโทกราฟ แล้วก็เจ้าอิทาจิก่อนนะครับ เสียงกุญแจดังปงรางปงรางปงรางปงปงรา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 ง เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับ เราจะมารีวิวไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ว่าจะมาร้องเพลงนะ เอาเป็นว่านะครับตัวละครแรกพี่เอ็มก็จะเริ่มรีวิวกับเจ้าโกคู GT โอเคเหมือนว่าเจ้าโกคูเขาจะโจมตีพื้นนะครับ เอาเป็นว่าก็จะวางเป็นเลยเรียบร้อย แล้วก็ว้าว คือพี่เอ็มก็ไม่มั่นใจนะครับว่าไอ้ท่าเมื่อกี้มันเรียกว่าท่าอะไร ท่าเนี้ยครับทุกคน เอาเป็นว่านะครับขั้นแรกขั้นเริ่มต้นนะ เจ้าโกคูจะมี damage 180 นะครับ แล้วก็ระยะจะเป็น 21 เวลาจะเป็น 6.5 วินาที แล้วก็ขั้นแรกนะครับใช้เงิน 440 บาทก็จัดไป โอเคครับผมตอนนี้เจ้าโกคูนะครับ เขาจะมี damage 361.58 ครับ ส่วนเรื่องของระยะกับเวลาก็เท่าเดิมนะครับผม เอาเป็นว่านะครับขั้นที่ 2 ก็ 550 บาทเท่านั้น จัดไปเลย ตอนนี้เจ้าโกคูเขาจะมี damage 809 นะครับ damage 809 ระยะกับเวลาก็เท่าเดิม แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่ 3 ขั้นที่ 3 นะครับ เหมือนว่าเราจะสามารถที่จะ transformation ได้ครับ เอาเป็นว่านะครับ ใช้เงิน 660 บาทก็จัดไป โอเคครับผมตอนนี้เจ้าโกคูเขาจะมี damage นะครับ 1,381.88 นะครับ แล้วก็จะมีระยะเป็น 36 เวลาโจมตี 6.5 วินาทีนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะทุกคน เดี๋ยวก่อน โอเคเกือบจะไม่รอดแล้ว แล้วก็ตรงนี้นะครับเหมือนว่าจะมีท่าให้เรากดนะครับ เดี๋ยวก่อนนะ คือไอ้ร่างเนี้ยครับพี่เอ็มก็ไม่รู้นะครับว่ามันคือร่างอะไรอะทุกคน แต่ก็ช่างมันแล้วกันนะครับ แล้วก็ขั้นที่ 4 นะครับผม อัปเกรดขั้น 4 ใช้เงิน 880 บาทก็จัดไปเลย โอเคครับ ตอนนี้เจ้าโกคู GT เขาจะมี damage 2,300 นะครับ 66.38 แล้วก็ระยะกับเวลาก็เท่าเดิม แล้วก็ขั้นที่ 5 นะครับ ขั้นที่ 5 เหมือนว่าจะเป็นขั้นสุดท้ายก็จัดไป ใช้เงิน 880 บาทนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ ตอนนี้เจ้าโกคู TG นะครับ เขาจะมี damage รวมแล้วเป็น 4,335.38 นะครับ จะมีระยะเป็น 36 เวลาโจมตี 6.5 วินาทีเท่านั้นนะครับผม และนี่คือเจ้าโกคู TG เอาเป็นว่านะครับตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้ายูกิ แต่ว่านะพี่เอ็มว่าพี่เอ็มจะขอไปฟาร์มเงินก่อนนะครับ เผื่อว่าเงินมันจะไม่พอนะทุกคน แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นเจ้ายูกิ เจ้ายูกิเหมือนว่าเขาจะโจมตีเนินนะครับผม โอเค วางไว้ตรงนี้แล้วกัน ตอนนี้ damage เริ่มต้นนะครับ damage เริ่มต้นเจ้ายูกิจะเป็น 537 ระยะเป็น 25 เวลาโจมตีเป็น 7 วินาที เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะทุกคน เหมือนว่าเขาจะโจมตีเป็นรูปการ์ดนะครับ เอาเป็นว่านะครับขั้นแรก ใช้เงินอัปเกรด600 บาทก็จัดไป เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ damage เจ้ายูกิจะเป็น 1,074 นะครับ แล้วก็เหมือนว่าระยะกับเวลาก็ไม่เพิ่มนะครับ แล้วก็ขั้นที่ 2 600 บาทจัดไป โอเคครับผมตอนนี้ damage จะเป็น 1,000 นะครับ 1,611 แล้วก็ระยะกับเวลาก็ไม่เพิ่มนะครับ ขั้นที่ 3 ขั้นต่อไปเหมือนว่าเขาจะเพิ่ม summon มาเหรอครับ โอเคจัดไปกับ 1,000 บาท เรียบร้อย ตอนนี้ damage จะเป็น 3,000 นะครับ 3,222 แล้วก็ระยะกับเวลาก็ไม่เพิ่มนะครับ เอาเป็นว่าตรงนี้ครับ ตรงนี้มันมีปุ่ม summon แล้วก็ summon นี้นะครับ เราสามารถที่จะ summon หนูได้ครับทุกคน เราสามารถที่จะ summon หนูออกจากฐานได้ครับ แล้วนี่ก็คือเจ้าหนูจี๊ดที่พี่เอ็มพูดถึงนะครับ บอกเลยว่ามันตลกมากนะทุกคน เอาเป็นว่านะครับ ขั้นต่อไปเจ้ายูกิใช้เงิน 1,000 บาทนะครับผม จัดไป แล้วก็ damage จะเป็น 5,728 นะครับ ระยะกับเวลาก็ไม่เพิ่มนะทุกคน แล้วก็ขั้นที่ 5 นะครับ ขั้นที่ 5 ใช้เงิน 2,000 บาทก็จัดไป โอเคครับผมตอนนี้ damage เจ้ายูกินะครับ จะเป็น 1919 ระยะจะเป็น 30 เวลาโจมตีจะเป็น 7 วินาทีนะครับ แล้วก็ขั้นต่อไปก็เหมือนว่าจะเป็นขั้นสุดท้ายใช่ไหม แล้วก็จะใช้เงิน 3,000 บาทก็จัดไป โอเคครับผมตอนนี้เจ้ายูกินะครับ damage จะเป็น 15,394 นะครับ ระยะเป็น 30 เวลาโจมตีเป็น 7 วินาที แล้วก็ summon เจ้าหนูจีนะครับ เขาจะมี damage 70,000เหรอครับ 16,970 นะครับ ถือว่าเป็น damage ที่เยอะมากนะครับทุกคน เอาเป็นว่านะครับ 2 ตัวนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้ แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นเจ้าพลโทกราฟ เอาเป็นว่าพี่เอ็มก็จะวางเขาไว้ตรงนี้นะครับ เรียบร้อย โอเคครับผมเจ้าพลโทกราฟนะครับ อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับ เหมือนว่า skill เขาจะเป็นการปล่อยระเบิดเหรอครับ ใช่ไหม อันนี้คือการปล่อยระเบิดใช่ไหมครับ ตุ่ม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 แล้วก็จะมี damage เริ่มต้นนะครับ 447.5 ระยะเป็น 25 เวลาโจมตีเป็น 7 วินาทีนะครับ แล้วก็ขั้นแรกนะครับ ใช้เงิน 550 บาทก็จัดไป โอเคครับผมตอนนี้ damage จะเป็น 984.5 นะครับ แล้วก็เหมือนว่าระยะกับเวลาก็ไม่เพิ่มนะครับ แล้วก็ขั้นที่ 2 600 บาท จัดไป โอเคครับ ตอนนี้ damage จะเป็น 1,790 นะครับ เหมือนเดิมครับผมตรงนี้นะครับ ยังไม่เปลี่ยน เอาเป็นว่านะครับ ขั้นที่ 3 ขั้นที่ 3 นะครับ 1,000 บาทก็จัดไป เรียบร้อยครับ อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะครับ เหมือนว่าตอนนี้ครับ เจ้าพลโทกราฟเขาจะเปลี่ยนเป็นโจมตีแบบ จะเป็นการโจมตีแบบ AOE แบบใหม่ แล้วก็ท่าเขาก็จะเปลี่ยนไปนะครับ คือพี่เอ็มก็ไม่รู้นะครับว่าไอ้ท่าเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน เอาเป็นว่านะครับตอนนี้ damage จะเป็น 3,669.5 นะครับ แล้วก็ระยะจะเป็น 35 นะครับ เวลาโจมตี 7 วินาที แล้วก็ขั้นต่อไปขั้นที่ 4 1,000 บาทก็จัดไป โอเคครับผมตอนนี้ damage จะเป็น 6,533.5 นะครับ ส่วนระยะกับเวลาก็ไม่เปลี่ยนนะครับ ขั้นที่ 5 ใช้เงิน 1,500 บาทก็จัดไป โอเคครับผมตอนนี้ damage จะเป็น 12,440 นะครับ แล้วก็ท่าโจมตีเขาก็เปลี่ยนไปทุกคน เหมือนว่าจะเป็นการโยนระเบิดเหรอครับ ใช่ไหม มันคือการโยนระเบิดใช่ไหมครับ บอกเลยว่ามันเท่มากครับ มันเท่มากแล้วก็มันก็มองอะไรไม่เห็นด้วยทุกคน เอาเป็นว่านะครับ ขั้นต่อไปใช้เงิน 2,000 บาทก็จัดไป เรียบร้อยครับพลโทกราฟเลเวล 80 นะครับ หรือว่าเจ้า Mountain Cannon เขาจะมี damage 19,600.5 นะครับ แล้วก็ระยะจะเป็น 50 แล้วก็เวลาโจมตีนะครับเป็น 7 วินาที เอาเป็นว่านะครับตัวต่อไปก็จะเป็นเจ้าอิทาจินะครับ เจ้าอิทาจิก็โอเคจะวางไว้ตรงนี้เลยนะครับผม เหมือนว่าจะเป็นการกระโดดขึ้นไปใช่ไหมครับ จะเป็นการกระโดดขึ้นไปแล้วก็โจมตีนะครับ โอเคสวยงาม เอาเป็นว่านะครับเขาจะมี damage เริ่มต้นนะครับ 492.25 ครับ จะมีระยะ 24 แล้วก็เวลาโจมตี 7 วินาทีนะครับผม แล้วก็ขั้นแรกนะครับ ขั้นแรกใช้เงิน 550 บาทก็จัดไป ตอนนี้ damage จะเป็น 1,118.75 นะครับ แล้วก็ระยะกับเวลาก็ไม่เพิ่มนะทุกคน เอาเป็นว่านะครับขั้นที่ 2 ใช้เงิน 600 บาทก็จัดไป โอเคครับผมตอนนี้ damage จะเป็น 2,013 นะครับ ระยะกับเวลาก็ไม่เพิ่มนะทุกคน แล้วก็เหมือนว่าขั้นต่อไปนะครับ ขั้นต่อไปเจ้าอิทาจิเขาจะเปลี่ยนท่าเป็นท่า backfire นะครับ เอาเป็นว่าท่านี้จะเป็นยังไงก็จัดไปกับขั้นที่ 3 เรียบร้อยครับ ตอนนี้ damage นะครับผมเจ้าอิทาจิจะเป็น 4,251.25 นะครับ แล้วก็ระยะกับเวลาก็ไม่เพิ่มนะครับ เอาเป็นว่าขั้นที่ 4 ใช้เงิน 1,350 บาทก็จัดไป โอเคครับ ตอนนี้ damage จะเป็น 7,383.75 นะครับ เอาเป็นว่านะครับขั้นที่ 5 เลยละกัน ขั้นที่ 5 นะครับ 1,500 บาทก็จัดไป เรียบร้อยครับ แล้วก็ตอนนี้ damage จะเป็น 13,648.75 นะครับ แล้วก็เหมือนว่าถ้าโจมตีเขาจะเป็นอะไรครับทุกคน เหมือนว่าจะเป็นไฟสีดำใช่ไหมครับ แล้วก็ขั้นต่อไปเหมือนว่าจะเป็นขั้นที่ 6 แล้วก็จะเป็นขั้นสุดท้ายนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ damage เจ้าอีทาจินะครับ Level 80 เขาจะมี 19,734.75 นะครับ แล้วก็ระยะจะเป็น 29 เวลาโจมตีจะเป็น 7 วินาที เอาเป็นว่านะครับ เดี๋ยวพี่เอ็มจะลอง buff ดูว่าถ้าทั้ง 4 ตัวนี้นะครับ เขาได้ buff เออร์วินแล้วเขาจะมี damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับผม โอเคแล้วก็เจ้าโกคูนะครับ เขาจะมี damage 13,000 นะครับ เจ้าอิทาจิจะมี damage 59,000 นะครับ เจ้ากราฟนะครับจะมี damage 58,800 นะครับ แล้วก็เจ้ายูกิจะมี damage 46,182 นะครับ แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นเจ้าฟันนี่วาเลนไทน์สำหรับฟันนี่วาเลนไทน์พี่เอ็มก็จะวางเขาเอาไว้ เดี๋ยวก่อนนะ เอาเป็นว่านะครับพี่เอ็มก็จะวางเขาไว้ตรงนี้ละกันนะครับผม โอเคเรียบร้อยเจ้าฟันนี่วาเลนไทน์นะครับ จากที่เห็นนะครับ ระยะเขาแคบมากครับ แล้วก็ damage เริ่มต้นนะครับจะเป็น 1,288.8 นะครับ แล้วก็จะมีระยะ 11 เวลาโจมตี 7 วินาที เอาเป็นว่านะครับ ขั้นแรก 720 บาทก็จัดไป เรียบร้อยครับ ตอนนี้เจ้าฟันนี่นะครับวาเลนไทน์จะมี damage 377.6 นะครับ แล้วก็จะมีระยะเป็น 11 เวลาโจมตี9เท่าเดิม แล้วก็ขั้นที่ 2 นะครับ 720 บาทก็จัดไป โอเคครับผมตอนนี้ damage จะเป็น 3,866 นะครับ แล้วก็เหมือนว่าขั้นที่ 3 เจ้าวาเลนไทน์เขาจะเปลี่ยนท่าโจมตีนะครับ เอาเป็นว่าก็จัดไป ตอนนี้เจ้าวาเลนไทน์เขาจะมีระยะที่เพิ่มมาเยอะมากครับทุกคน แล้วก็อันนี้คืออะไรครับ น่าจะเป็น stand หรือเปล่า เอาเป็นว่านะครับ damage ตอนนี้จะเป็น 6,551.4 นะครับ ระยะจะเป็น 26 เวลาโจมตีคือไวมากครับ 3 วินาที ขั้นต่อไปใช้เงิน 1,500 บาทนะครับ จัดไป ตอนนี้นะครับ damage ขั้น 4 จะเป็น 1,126.4 นะครับ แล้วก็ระยะจะเป็น 29 ครับ เวลาโจมตีจะเหลือ 2.75 วินาทีนะครับ แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน 2,000 บาทก็จัดไปเลย เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ damage เจ้าวาเลนไทน์จะเป็น 16,000 นะครับ 396.4 ระยะจะเป็น 33 เวลาโจมตีจะเหลือ 2.5 วินาทีนะครับ บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะไวมากครับ แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับ 1,500 บาทก็จัดไป เรียบร้อยครับผม ตอนนี้ damage เจ้าวาเลนไทน์นะครับ จะเป็น 25,346.4 นะครับ ระยะจะเป็น 38 เวลาจะเหลือ 2.25 นะครับ วินาที แล้วก็เขาจะมีเป็นท่ากดใช่ไหมครับ ท่านี้เดี๋ยวพี่เอ็มจะขึ้นรูปให้นะครับว่าเมื่อเรากด skill นี้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ บอกเลยว่า skill เนี้ยครับเขาสามารถที่จะกันนะครับ กัน monster แล้วก็ monster เขาจะไม่สามารถเข้าบริเวณที่เป็นป้อมได้ครับ คือจังหวะที่เรากดอะทุกคน เราอาจจะต้องรีบจัดการ monster นะครับ ไม่อย่างนั้น monster ก็จะหลุดเหมือนเดิม แล้วก็ตัวต่อไปจะเป็นเจ้า Endeavor เอาเป็นว่านะครับพี่เอ็มก็จะวางเจ้า Endeavor เอาไว้ตรงนี้ละกันนะครับผมสำหรับ damage เริ่มต้นเขาจะมี damage 358 แล้วก็จะมีระยะ 24 เวลาโจมตี 7 วินาที แล้วก็อีกอย่างนะครับ เมื่อ Endeavor นะครับโจมตี monster เขาก็จะติด burn นะครับ บอกเลยว่าเนี่ยครับมันจะเป็นอะไรที่ดีมาก แล้วก็อัปเกรดขั้นแรกนะครับ อัปเกรดขั้นแรก 500 บาทก็จัดไป โอเคครับผมตอนนี้เจ้า Endeavor เขาจะมี damage 805 นะครับ 805.5 ระยะกับเวลาก็เท่าเดิมนะครับ เอาเป็นว่านะครับขั้นที่ 2 620 บาทก็จัดไป เรียบร้อยครับ ตอนนี้ damage จะเป็น 1,432 นะครับ ส่วนขั้นที่ 3 นะครับ ขั้นที่ 3 ใช้เงิน 1,100 บาทก็จัดไป เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ damage เจ้า Endeavor นะครับผม 2,327 นะครับ ระยะเขาจะเป็น 54 เวลาโจมตีเหมือนว่าจะเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ท่าโจมตีเขานะครับ จะคล้ายๆกับเจ้าออไมน่าจะเป็นท่าเดียวกันหรือเปล่า เอาเป็นว่านะครับตอนนี้ขั้นที่ 4 ใช้เงินอัปเกรด 1,300 บาทก็จัดไป damage ตอนนี้นะครับจะเป็น 3,580 นะครับ ระยะจะเป็น 54 แล้วก็เวลาโจมตีจะเป็น 7 วินาที แล้วก็ขั้นที่ 5 ใช้เงินอัปเกรด 5,000 บาทก็จัดไป โอเค เดี๋ยวก่อนนะครับทุกคน เหมือนว่าระยะเจ้า Endeavor นะครับ เขาจะลดลงเหลือ 34 นะครับ แล้วก็เวลาจะเป็น 10 วินาที แล้วก็เหมือนว่าตอนนี้ครับ เขาสามารถที่จะโจมตีแบบ AOE รอบวงนะครับ บอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่โกงมากๆครับ แต่ว่าระยะเขาลดลงมานะครับ อันนี้พี่ไม่คิดว่ามันจะดีเท่าไหร่นะ เอาเป็นว่า damage ตอนนี้ครับจะเป็น 7,160 นะครับ แล้วก็ขั้นที่ 6 3,000 บาทก็จัดไป เรียบร้อยครับ ตอนนี้เจ้า Endeavor นะครับผม Level 80 เขาจะมี damage 10,740 นะครับ แล้วก็จะมีระยะเป็น 34 เวลาโจมตีเป็น 10 วินาทีนะครับ บอกเลยว่าเจ้าตัวนี้ถ้าน้องจะนำไปเล่นแบบ Story Mode นะครับ พี่เอ็มแนะนำว่าให้อัปเกรดเขาแค่ 4 ขั้นพอนะครับ แล้วก็อีก 2 ตัวสุดท้ายนะครับ จะเป็นอะไรที่ใช้เงินเยอะแบบโคตรมากเลยครับทุกคน เอาเป็นว่าเพมจะเริ่มจากเจ้าโจรูโนโจบาน่าก่อนละกัน เอาเป็นว่าเพมก็จะวางเขาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ damage เริ่มต้นเจ้าโจรูโนโจบาน่าบานานะบานานะนะ damage เขานะครับจะเป็น 724.95 นะครับ แล้วก็จะมีระยะเป็น 40 เวลาโจมตี 5 วินาที เอาเป็นว่านะครับขั้นแรก 500 บาทก็จัดไป โอเคครับผมตอนนี้ damage จะเป็นนะครับ 2,156.94 ครับ แล้วก็ระยะกับเวลาก็เท่าเดิม เอาเป็นว่านะครับขั้นที่ 2 ขั้นที่ 2 ใช้เงินอัปเกรด 1,000 บาทก็จัดไป เอ๊ะ เหมือนว่านะครับ เหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนการโจมตีนะครับ เดี๋ยว อะไรนะครับทุกคน <laughs> เหมือนว่าจะเป็นการโจมตีแบบ AOE รูปแบบใหม่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ครับทุกคน damage จะเป็น 4,573.45 นะครับ ระยะจะเป็น 40 เวลาโจมตีจะเป็น 6.5 วินาที แล้วก็ขั้นต่อไปขั้นที่ 3 ก็จัดไปกับ 1,000 บาท โอเคเรียบร้อย ตอนนี้ damage เจ้าโจโรโนจะเป็น 7,884.95 ครับ เอาเป็นว่าขั้นที่ 4 1,000 บาทก็จัดไป damage จะเป็น 12,001.95 นะครับ แล้วก็ขั้นที่ 5 นะครับ ใช้เงินอัปเกรด 1,500 บาทก็จัดไป โอเคครับผมตอนนี้ damage จะเป็น 17,000 นะครับ 17,729.95 นะครับ ระยะกับเวลาก็เหมือนว่าจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็ขั้นต่อไปจะเป็นขั้นสุดท้ายของเจ้าโจรูโนโจบาน่า 3,500 บาทก็จัดไป เรียบร้อยครับ ตอนนี้ damage เจ้าโจรูโนโจบาน่านะครับ เขาจะมี damage 28,469.95 นะครับ ระยะจะเป็น 40 เวลาโจมตีจะเป็น 6.5 วินาทีนะครับ เอาเป็นว่าเหมือนว่าเจ้าโจรูโน่นะครับ เขาจะมี skill Time Revive เหรอครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพิมพ์จะลองกดนะครับว่าไอ้ท่า skill เนี้ยครับ มันจะเป็นยังไง กดไปเลยครับ เรียบร้อยเหมือนว่า อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ทุกคน คือพี่เอ็มตกใจมากนะครับเมื่อกี้ <laughs> monster เขาเดินย้อนหลังนะครับ แต่เหมือนว่าก็เดินกลับไปไม่เยอะมากนะครับ เอาเป็นว่าตัวละครสุดท้ายที่ PM จะไปรีวิวคือเจ้าคิริโตะ6ดาวนะครับทุกคน บอกเลยว่ากว่าจะมาถึงตรงนี้คือเหนื่อยมากครับผม เหนื่อยแบบโคตรจะเหนื่อยเลยครับทุกคน เอาเป็นว่านะครับเจ้าคิริโตะ PM ก็จะวางเขาไว้อ่ะเอาเป็นตรงนี้แล้วกันนะครับทุกคน ตรงนี้เลยใกล้ๆครับ แล้วก็อุ้ย มันคืออะไรครับ มีการแบบวงกลมแบบหลายสีแล้วก็โจมตีมานะครับ ว้าว บอกเลยว่ามันก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจนะครับ damage เริ่มต้นนะครับจะเป็น 1,790 ระยะจะเป็น 40 นะครับ เวลาโจมตีจะเป็น 6 วินาที แล้วก็ขั้นแรกนะครับ ใช้เงิน 600 บาทก็จัดไปอโชเดะตอนนี้ damage เจ้าคิริโตะนะครับจะเป็น 2,685 นะครับ ระยะกับเวลาก็ไม่เพิ่มนะทุกคน แล้วก็ขั้นที่ 2 จัดไปเลย โอเค ตอนนี้ damage จะเป็น 4,027.5 นะครับ ระยะกับเวลาก็ไม่เพิ่มเหมือนเดิม ขั้นที่ 3อุ้ย เหมือนว่าขั้นที่ 3 จะเปลี่ยนท่าโจมตีนะครับ เอาเป็นว่า 1,000 บาทก็จัดไป เรียบร้อยครับ ตอนนี้ damage เจ้าคิริโตะนะครับจะเป็น 5,370 นะครับ ระยะจะเป็น 50 แล้วก็เวลาโจมตีจะเป็น 8 วินาที โอเค แล้วก็เหมือนว่าท่าโจมตีเขานะครับ ท่าโจมตีเขาจะเป็นอะไรอะครับทุกคน อุ้ยเหมือนว่าจะเป็นน้ำแข็งเหรอครับใช่ไหม มันคือน้ำแข็งใช่ไหมครับทุกคน เอาเป็นว่านะครับขั้นต่อไป 1,250 บาทก็จัดไป เรียบร้อยครับ ตอนนี้ damage จะเป็น 7,607.5 นะครับ ระยะกับเวลาก็ไม่เพิ่มนะครับ แล้วก็ขั้นที่ 5 นะครับ ขั้นที่ 5 เหมือนว่าจะเปลี่ยนท่าโจมตีครับ แล้วก็จะลบระยะมา 30 พระเจ้า คือมันเยอะมากๆนะทุกคน เอาเป็นว่านะครับ ใช้เงินอัปเกรด 27,500 นะครับ จัดไป เรียบร้อยครับ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนทุกคน ด้านหลัง PM กำลังจะแตกแล้วก็เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว ไม่ทัน เอาเป็นว่าเราจะมาต่อกับเจ้าคิริโตะกับขั้นที่ 5 นะครับ แล้วก็ขั้นที่ 5 นะครับ เขาจะมี damage 21,032.5 นะครับ ระยะจะเหลือ 20 แล้วก็เวลาโจมตีจะเป็น 10 วินาที แล้วก็ขั้นที่ 5 เจ้าคิริโตะจะใช้เงินอัปเกรด 27,500 บาทก็จัดไป เรียบร้อย ตอนนี้เจ้าคิริโตะนะครับ เขาจะมี damage รวมแล้วเป็น 34,457.5 นะครับ ระยะจะเป็น 20 เวลาโจมตีจะเป็น 11 วินาที แล้วก็ขั้นต่อไปเหมือนว่าจะเป็นขั้นที่ 7 นะครับ ขั้นที่ 7 นะครับ จะใช้เงิน 30,000 บาทก็จัดไป ตอนนี้นะครับ damage จะเป็น 47,882.5 นะครับ แล้วก็ระยะกับเวลาก็ยังไม่เปลี่ยนแปลง แล้วก็ขั้นที่ 8 จะใช้เงินอัปเกรด 30,000 บาท เรียบร้อยครับ ตอนนี้เจ้าคิริโตะนะครับ Level 80 เขาจะมี damage 61,307.5 นะครับ ระยะจะเป็น 20 แล้วก็เวลาโจมตีจะเป็น 11 วินาทีนะครับ ถึงแม้ว่านะครับ ระยะเจ้าคิริโตะจะน้อย แต่ว่าพื้นที่ในการโจมตีเขาอะครับ มันเยอะมากแล้วก็บอกเลยว่าการโจมตีเขาอะครับ มันก็จะครอบคลุมนะครับ ครอบคลุมพื้นที่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับผม โอเคแล้วก็เราจะมาดูกันนะครับว่า เจ้าตัวละครเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเจ้าเอนเดนเวอร์นะครับ เอนเดนเวอร์คิริโตะ โจรูโน่ และก็เจ้าวาเลนไทน์4ตัวนี้ครับ ถ้าได้ buff เออร์วินแล้ว เขาจะมี damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เอาเป็นว่านะครับ ตอนนี้เจ้าเอนเดนเวอร์จะมี damage 32,220 นะครับ เจ้าคิริโตะจะมี damage 183,922.5 นะครับ เจ้าโจรูโน่จะมี damage 85,408.95 นะครับ แล้วก็เจ้าวาเลนไทน์จะมี damage 70,000ล่ะครับ 76,038.39 นะครับ เอาเป็นว่า 8 ตัวละครที่พี่เอ็มได้รีวิวไป พี่เอ็มคิดว่านะ ตัวละครที่สมควรนะครับ ที่จะสุ่มแล้วก็ เหมาะที่จะนำมาเล่นนะครับ มีแค่1ตัวเท่านั้น คือเจ้า Endeavor นะครับ บอกเลยว่าสำหรับน้องใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องที่เริ่มต้นเล่นใหม่นะครับ หรือว่าจะเป็นผู้เล่นเก่าก็ได้ครับ ใน Story Mode เจ้า Endeavor จะเป็นหนึ่งตัวที่ว่า สามารถที่จะผ่านด่านได้อย่างง่ายมากครับ และก็ถ้าน้องจะนำเจ้า Endeavor ไปเล่นใน Story Mode พี่เอ็มแนะนำนะครับ แนะนำให้อัปเกรดแค่ 4 ขั้นพอ เพราะว่าถ้าน้องอัปเกรดเขาเป็นขั้นที่ 5 นะครับ ระยะเจ้า Endeavor ครับ เขาจะน้อยลงมามาก แล้วก็อาจจะไม่เหมาะกับการเล่นใน Story Mode นะครับ เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้พี่เอ็มก็น่าจะมารีวิวตัวละครก็จะประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับผม บอกเลยว่าเป็นการอัดคลิปที่ยาวนานมากครับ และก็หากน้องคนไหนชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้พี่เอ็มด้วยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีแล้วก็ bye bye ครับผม บ๊ายบาย